สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Corolla Altis ตัวนี้เป็นปี สองพันสาม ครับ รถบ้านแท้เกียร์ออโต้ ไฟฟ้ารอบคัน สีสันสวย ภายในสวยสะอาดเบาะกำมะหยี่ แอร์หนาว ช่วงล่างดีมาก รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีมากพร้อมใช้งาน แม็กขอบ สิบเจ็ด ดอกยางเต็มทั้งสี่เส้น พวงมาลัยนาดี มีเกจวัด โวลต์บูสเตอร์ให้ด้วย ไฟหน้าซีนอนแท้ ดูรถได้ที่พระรามสอง ซอยเทียนทะเล สิบเก้า กรุงเทพมหานครครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว